กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าเนาะพี่น้อง สบายดีเอฟซีทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทย ต่างประเทศนำเนาะ มื้อนี้กะเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เข้าครัวคือเก่า เฮาต้มงัวน้อยพี่น้อง ต้มงัวน้อย เฮาคั่วแล้วเฮาก็มาต้มเนาะพี่น้อง ต้มสิกินเข้าสายเนาะพี่น้อง นี่ต้มงัวน้อยพี่น้อง ซี้นงัวน้อยเฮาต้มใส่ใบส้มเสี้ยวเนาะพี่น้อง กับหัวสิงไคเนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ จั่งพนอนจั่งแก่กัน ใส่ใบส้มเสี้ยวเนาะพี่น้อง นี่ต้มไปเลยทั้งซี้นทั้งเครื่องในทั้งกระดูกมันกับงัวน้อยเนาะ เฮาสิมาซอย หลังจากมันสุกแล้วเฮาก็มาซอยเนาะพี่น้อง งัวน้อยป้าเพิ่นพี่น้อง งัวน้อยป้าบุญเพิ่นฆ่าพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เมนูเฮามื้อนี้กะต้มงัวน้อยพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง แจ่วขมๆ แซ่บๆตอนสายๆเนาะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง พบกันคือเก่าพี่น้อง ยามสายๆ อากาศดีๆพี่น้อง เอ้ย แต่อากาศดี
โอ้ย
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้
เอาที่เขาไว้
ทางนี้ บ่อน
โอ้ย ตั้งดิ
กระดึกกระดึก
คือจะจังได๋ในยามพี่น้อง สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าพี่น้อง เช้าสายพี่น้อง ต้มงัวน้อยพี่น้อง งัวน้อยของป้า ออกมาบ่สมบูรณ์แล้วก็เลยคั่วกินโลด แจ่วขมๆ น้องซ่าก็ตื่นพี่น้อง รู้จักคือยังเวลากินข้าวตื่นโลด ตอนเฮ็ดกินบ่ตื่นเนาะพี่น้อง ครับ
ตื่นก็ย้านหน่อย น้ำดีกว่า
บ่อยบ่นะ
ก็บ่ให้แล้วบ่กลัว มันเคย
กินอยู่บึ้มๆนะ กินข้าวเช้าพี่น้อง คั่วงัวก็แล้ว ต้ม
ต้มเพิ่งเติบ
มันเปื่อยเนาะ
ผักหูเสืองามเนาะ ตอนเฮาปลูกอยู่ในขี้ดินบ่งาม เอามาใส่อ่างงาม ยังลูกนะ
พอเบิ่ง พอเบิ่งมา พอเบิ่งดูลูกมา พอเบิ่งมา อยู่ก่อนนะ แม่ทำบ่สนใจของเลย
เราเอาเข้านะ ลูกชายอยากกินข้าวนำพี่น้อง
กินก่อนครับ ไปครับ
กินก่อนเบิดก่อนนะ
กินก่อน บ่ ถ้าเป็นหยัง บ่ให้กินข้าวกินน้ำเลย รู้จักแท้บ่
ทำจากตื่นมาหำอ่ะ
รู้จักแท้เวลากินข้าวนี่
ประจำ
ประจำแล้ว
ยินเสียงถ้วย ยินเสียงถ้วยกระบวงกระแรงอะมันตื่นโลด
อ๋อ แต่เขาเฮ็ดหยัง ตื่นแล้ว ไปอีกแล้วนะ ไปอีก นอนเด้อ นอนเพราะว่า 5 นาที
แซ่บๆ ครับพี่น้อง
ป้อมอยู่ในอู่อยู่นะ กินแล้วนะ ป้อมอยู่หั่นแล้วได้วะ
กระทึกอยู่ไหน
แม่นบ่
มันไห โอ้ อยาก
อยากบ่
อยากนำบ่ อยู่เด้อ เด้อ อยู่แล้ว เออ
อยากข้าวนำ
ตอนแรกผมเด็กน้อยมันเข้าแถวนี้
กันนี่
ไม่ได้กินข้าวเอ้ย
มากินได้แล้วรับเอง
มือหนึ่งจับเลยนะ มือหนึ่งจับอู่นี่
เคยแล้ว
เฮ้ย จังหน่อยก็หายาน่ะก็ยาดอก ไปหมอยดอก
ไปหาหมอไส
หมอมันว่าแล้วเนาะ ทางเป็น
แต่ว่าท่านได้กินข้าวต้มปลาไหวมานะ ก็แกเที่ยวกินหมดเนาะ
เอาไว้
เดี๋ยวหมอเนี่ย
บ่แน่อยู่ในหม้อเนาะ จะเอาไว้ บ่
ช่วยเขากินได้นะ ปลากระปีมันไม่ได้กระดูกกระดูก
แล้วตัวน่ะ
เนาะ
โอ้โห บัดเฮากินแล้วเพิ่นก็หลับคือเก่าไอ้ นั่น
ปีกันเพิ่นก็หยิบมันปั๊บ
เต็ม เต็มมันรอจังปิ้ง โคตรปิ้งมันรอ
อ้าว ซักอยู่ตัวบ่เขาซักเขาก็ซักบ่
มันถิ่มแล้วนะก่อนเลยเนาะ
เผ็ดเนาะ ลูกเสือเนาะ เผ็ดบ่
พักเออ เผ็ดล้ำ
เออ เออ เผ็ดล้ำ
เป็นหยัง
แล้วมันกินเนาะ
กินข้าวกับแม่ไปลูกเรา
น้องอีสิรำคาญจัง มันหันหน้าใส่กล้อง
หันหน้าบินงอนใส่กล้อง แหม มันลูกอ่อนเป็นที่แบบนี้เอ้ย สภาพต้องค้างนั่นเหรอ
แม่ลูกอ่อน พ่อลูกอ่อน
อยู่เป็นกำลังใจซักการ์ตูนกัน
ให้เอฟซีฟังบ่
หายลูกหายลูก เนี่ย
ไอ้ที่ว่าบ่ให้จักเทื่อให้คือกันพี่น้องนะ ให้แต่บ่แห้งไปแล้ว
พยายามบ่ให้หาย กันหายแล้วมันสิเคยโต แจ่วขมเลย ครับมาทำ
คักเลย กินง่ายเลย เนื้อมันอ่อนเนาะ พลอยมันน้อย ว่าผู้เดียวเนาะ
มันไม่ได้น้ำมันไม่กินเปลี่ยนเลย
ว่าผู้เดียวเนาะ มา
ไม่ใช่บ่
แล้ว เตรียมหมดแล้วเนาะ โอ้เป็นยัง มันเผ็ดเนาะ มาพริกพริกแต่ร้ายแซ่บเผ็ดแต่มันเผ็ด
ได้ ไปตามบ้าน
แต่มากินเนี่ยจะผักเผ็ดได้กินนี่ก็
ผักกับเพชร
เผ็ดหมดสามอย่าง โอ้ฮ่า มาหอมนี่ก็เผ็ดได้เลยหอมเติมนี่ก็
เพชรเบิด
อ๋อพอ
น้องลูกหลานยัง
เป็น น้องก็จะกินข้าวนะพ่อบ่ หืม เดี๋ยวจังกิน นี่จะกิน เป็นพ่อ ไปหายมาครับวะ อืม อืม อืมอืม พอยาเลย ยาก่อนยาก่อน อ่า ยาก่อน
ยังลูกยัง เจ้ายากขยับเขา
ฮะ
เจ้ายากขยับเขาสนอก
ยาก่อนยา ยาก่อนกินกันได้กิน แล้วพอเบิ่งเบิ่งวะมันเป็นยังวะ เหี่ยวจ้า ยังมีกันอยู่โอ้ยแม่นดีเนาะ
เนี่ยบ่
โอ้ว่า เปลี่ยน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 คนมันสิมักนั่นเด้
เนี่ยเฮียจะส่ง
คนมันมากันคนมัดป่านนี้เด้คนนี้เด้ ว้าย คนมันตันอยู่นี่ คนมันตันอยู่นี่ มันตันอยู่ ว้าย ว้ายบ่น้อยเหียใช่ว่าใช่ส่งว่าบ่น้อยว่าเออเนี่ยส่ง
แค่ออก
เอาแกให้เด้อ เด้อ เออโอ้ยคนอยากให้เอาออกมีแห้งโอ้ย ว้าย มีแห้งบ่ลูก อยู่กันอยู่กันเด้อ แกกินข้าวอิ่มเด้อ เด้อ
เพิ่นเปียกเพิ่นเหรอ
เออ
ก็ลูกกัน นอนมาอิ่ม
เด้อ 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 นอนเนาะ นอนเนาะ พอไหวเนาะ
ชุลมุนวุ่นวายเนี่ยเอ้ย
เออ นอนบ่ลูก ไหนเขาเบิ่งเด้อ มันเป็นหยังวะ คืออยากไห้แท้ บ่ม่วน
มีลูกน้อยกับชีวิตมีรสชาติคือหลายเติบเนาะ
เออ
ตะกี้อยู่แต่สองคนเงียบๆ มีลูกน้อยจังแม่นยังบ่เนี่ย อึกทึกอยู่
บ่ กระทึกอยู่บ่ลูก กระทึกบ่ ฮะ เอาลูกก่อน
เอาลูก
ฮะ
ป้า ไปเอาเองค่ะ
เออ หายเลย หายแม่เด้
หายแล้วค่ะ
เอาเองค่อยหายแล้ว หายเด้
มาแม่อุ้ม มาแม่อุ้ม มากินก่อน มากินทั้งปากพี่น้องเอ้ย ปวดโพ ง่วงแต่ง
เผ็ด
ธรรมดากว่า
เผ็ดอันนี้
แม่งอันนี้ก็ได้
เขาจำหน้าผลจ้ะ
จะจำได้โพด
จำตุ้ยโพด ไร มันคมลังเลย งาวนอนให้ดูจ้ะ
ไป
เนาะ เนาะ เดี๋ยวไปแล้ว จะต้มอันนั้นก่อน
บ่มีภาษาหรอ
จะต้มเครื่องในนะ
มันก่อนเอาไหม ขอเจ้าเลย
ล่าแล้ว
เอาละ สอง เอาไหม
ได้เห็นปะ ยังไม่ได้ใช่
ยังลูกยัง เขาได้อิ่ม
เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไง กดกระดิ่งติดตามพ่อน้องนำโชคเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ไปแล้วพี่น้อง ลูกชายก็ไห้แล้ว สบายดี
สบายดีพี่น้อง